เรียนตั้งมหาลัยชื่อดังเสิร์ฟน้ำเนี่ยนะ
อุ๊ยขอโทษจริงๆนะคะพี่
นี่แก ถ้าเกิดอีกแค่งานเสิร์ฟน้ำกระจอกกระจอกยังไม่มีปัญญาทำได้เนี่ย แล้วจะไปทำงานอะไรได้ฮะ เอ้ายายหมิว บังเอิญจังเลย แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ยายขวัญฉันมาทำงานที่นี่วันแรกอะแก แล้วเนี่ย แกสวยขึ้นปะเนี่ย
แหม ไม่เจอกันตั้งนานมันก็ต้องมีพัฒนาบ้างแหละ เออแล้วว่าแต่แกทำตำแหน่งอะไรอะ
วางแผนกลยุทธ์อะแก
โอ้ยดีเลยเพราะฉันอะมาสมัครงานหัวหน้าการตลาดระหว่างประเทศ เออนี่แก ฉันน่ะไม่อยากจะเมาส์แกจำอีเจ้ที่มันเคยแย่งแฟนฉันตอนมหาลัยได้ปะจำได้ปะ
แป๊บนะฉันนึกก่อน อ๋อเออจำได้จำได้ มีอะไรปะวะแก
ก่อนหน้าเนี้ยมันทำตำแหน่งที่ฉันมาสมัครนี่แหละ แต่ไม่รู้ไปทำอีท่าอะไร โดนเฉดหัวออกไปจ้า ฟ้าฝนก็เป็นใจ เจ้านายเก่าฉันอะให้มาสมัครตำแหน่งนี้ โอ้ยฉันน่ะอยากจะขำให้ฟันร่วงแก
มาเสิร์ฟน้ำค่ะ
อ้าวนี่น้องเป็นนักศึกษาฝึกงานแล้ว ทำไมมาเสิร์ฟน้ำยังกับแม่บ้านแบบนี้ล่ะจ๊ะ
มีงานอะไรหนูก็ช่วยได้หมดละค่ะ หนูไม่เลือกงานหรอกค่ะ
อ๋อ เหรอจ๊ะ คิดว่าสมองทึบจนเขาให้มาทำงานกระจอกกระจอกแบบนี้
นั่นน่ะสิแก เรียนตั้งมหาลัยชื่อดัง มาทำงานเสิร์ฟน้ำเนี่ยนะ
อุ๊ยขอโทษจริงๆนะคะพี่
นี่แก ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยฮะ ถ้าเกิดอีกแค่งานเสิร์ฟน้ำกระจอกกระจอกยังไม่มีปัญญาทำได้เนี่ย แล้วจะไปทำงานอะไรได้ฮะ
นี่ยายขวัญเสื้อผ้าแกเปียกหมดแล้วเนี่ย น้องคะไปหาอะไรมาเช็ดเลยค่ะ
หนูต้องขอโทษจริงๆนะคะพี่ เดี๋ยวหนูไปหาอะไรมาเช็ดให้นะคะ
นี่น้องมันผ้าเช็ดโต๊ะนี่
นี่แกเอาผ้าสกปรกสกปรกแบบนี้มาเช็ดให้ฉันเนี่ยนะ แกรู้ไหมว่าทั้งชุดและกระเป๋าของฉันราคาเท่าไหร่ น้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญาชดใช้ให้ฉันไหมฮะ ดูสิเนี่ย มัวแต่เถียงกับเด็กอย่างแก ฉันสายแล้วเนี่ย พี่หมิวงั้นฉันไปสัมภาษณ์งานก่อนนะแก สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณขวัญสวัสดีครับนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะขวัญต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะคะ พอดีว่าติดปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาเลท
ไม่เป็นไรครับคุณขวัญพอดีผมทราบประวัติของคุณเนี่ยจากคุณปอแล้วนะครับเราคงไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรกันเยอะ ผมว่าผลงานของคุณเนี่ย เหมาะกับตำแหน่งงานของเรามากเลยนะครับ เอางี้นะครับผมว่าต้นเดือนหน้าเนี่ย เริ่มงานกับเราได้เลยครับคุณขวัญ
จริงเหรอคะ ขวัญดีใจมากๆเลยค่ะ ขวัญสัญญาเลยนะคะว่าจะทำงานอย่างเต็มที่และก็ตั้งใจอย่างสุดฝีมือไปเลยค่ะ
ทางบริษัทของเรายินดีมากเลยนะครับที่จะได้คนที่มีความสามารถอย่างคุณขวัญเนี่ยมาร่วมงานกับเรา แต่พอดีว่าผมมีประชุมต่อครับคุณขวัญ เอาเป็นว่าคุณขวัญกลับก่อนได้เลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ ยังไงขวัญก็ต้องขอบคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ไว้วางใจในตัวขวัญ
ขอบคุณคุณขวัญเช่นกันนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็เจอกันต้นเดือนหน้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายขวัญปะไปกินข้าวกันแก
โอ๊ย นานมากเลยแก
แหมรอนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยนะ
อุ๊ย นี่มันนางเด็กฝึกงานนี่ สงสัยจะต้องสั่งสอนซะหน่อยละ นี่น้องจ๊ะ ต้นเดือนหน้า ฉันก็เริ่มงานที่นี่แล้วนะ หวังว่าจะไม่ได้เจอเด็กฝึกงานง่อยๆอย่างแกอีกนะ
แหมยายขวัญแกก็พูดแรงเกินไป น้องเขาก็แค่ เหมาะกับใช้แรงงานมากกว่าสมองน่ะอุตส่าห์เรียนถึงมหาลัยก็ได้แค่เสิร์ฟน้ำนี่เลยแก
จะว่าไป บริษัทที่นี่ก็ดีอยู่นะ ใช้คนได้ถูกกับงาน
นี่คุณขวัญ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะท่านประธาน
ผมได้ยินที่คุณพูดหมดแล้วนะ
อุ๊ย นี่มันนางเด็กฝึกงานนี่ นี่น้องจ๊ะ ต้นเดือนหน้า ฉันก็เริ่มงานที่นี่แล้วนะ หวังว่าจะไม่ได้เจอเด็กฝึกงานง่อยๆอย่างแกอีกนะ
แหมยายขวัญแกก็พูดแรงเกินไป น้องเขาก็แค่ เหมาะกับใช้แรงงานมากกว่าสมองน่ะ
บริษัทที่นี่ก็ดีอยู่นะ ใช้คนได้ถูกกับงานดีอะ คือขวัญก็แค่สั่งสอนเด็กฝึกงานเท่านั้นเองนะคะ แล้วว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงเอาเด็กฝึกงานนี้ มาทำงานเสิร์ฟน้ำล่ะคะ กับอีกแค่งานง่ายๆยังทำไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
แล้วมันไม่ได้เรื่องยังไงล่ะครับ
ก็เมื่อเช้านางเด็กฝึกงานเนี่ยเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ขวัญ ยังทำน้ำหกใส่ขวัญจนเปียกไปหมดเลยค่ะ
อันที่จริง ไอเด็กฝึกงานง่อยๆคนเนี้ย คือน้องสาวของผมเอง เป็นคนที่จะมาทดสอบคุณสมบัติ ของตำแหน่งงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงแบบนี้
อ๋อ ที่จริงแล้วน้องก็เป็น น้องของท่านประธานนั่นเอง มีหน้าล่ะผิวพรรณก็ดูดีเรียนมหาลัยก็ดีพี่ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณน้อง
คุณขวัญ ไม่ว่าน้องเขาจะเป็นใคร คุณก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ ทัศนคติของคุณแย่มากเลยนะ แล้วแบบนี้ผมจะไว้ใจคุณให้ดูแลลูกค้าได้ยังไง
ท่านประธานคะ
จะเด็กเส้นหรือเด็กฝาก ผมก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละ แต่ผมชอบผลงานของคุณ แต่ดูเหมือนว่า ผมจะมองคุณผิดไปนะคุณขวัญ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างคุณน่ะ บอกตรงๆเลย ไม่เหมาะกับบริษัทของผมหรอก
ขวัญขอโอกาสอีกครั้งเถอะนะคะขวัญสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะท่านประธาน
ส่วนคุณหมิว
ค่ะท่านประธาน
คุณอย่าคิดว่าผมโง่ ไม่รู้ไม่เห็นอะไรนะ คุณก็เหมือนกัน เก็บข้าวเก็บของแล้วออกไปพร้อมกับเพื่อนของคุณเลย
ท่านประธาน
เป็นไง หนูมาแค่วันเดียวจัดการไปได้ตั้ง2 คน
ใครจะเก่งสู้น้องสาวของพี่ล่ะ
ค่าของคน ไม่ได้อยู่ที่ผลของงานเท่านั้น ทัศนคติและการกระทำต่างหากที่พิสูจน์ค่าของคนได้อย่างแท้จริง